โปรแกรมเติมไขมันหน้า โปรแกรมเนี้ยคืออะไรทำไมถึงฮิตกันจัง
ผมนายแพทย์สรนันท์มาลากุล ณ อยุธยาครับหมอโอมครับคือส่วนใหญ่แล้วครับพอเราอายุมากขึ้นครับใบหน้ามันจะมีการขาด volume แล้วก็จะมีการใช้สารเติมเต็มต่างๆในการที่มาเสริมในจุดที่ขาดรวมถึงการใช้ไขมันของตัวเองครับในการมาเสริมในจุดที่ขาดเช่นกันครับโดยปกติแล้วครับเราอาจจะต้องมาประเมินในจุดที่เราจะย้ายมาครับว่าไขมันมันมีปริมาณเพียงพอไหมข้อ1นะครับข้อ2คืออาจจะต้องดูว่าแต่ละจุดนะครับจะมีปริมาณสเต็มเซลล์ในการย้ายค่อนข้างแตกต่างกันถ้าเป็นไปได้ปริมาณสเต็มเซลล์ที่เยอะมากที่สุดก็คือช่วงหน้าท้องส่วนล่างครับ
เติมไขมันเนี่ยใช้ไขมันของใครครับ แล้วเติมไปสามารถออกกำลังกายได้หรือไม่
เราจำเป็นต้องใช้ไขมันของตัวเองครับเนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ไขมันคนอื่นมีโอกาสที่จะมีการแบบสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายแบบของแต่ละคนเนาะก็อาจจะเกิดผลเสียมากกว่า ถามว่าออกกำลังกายได้โดยปกติครับเราอาจจะรู้สึกเจ็บในช่วงประมาณ 5-7 วันแรกครับแต่ในส่วนของการที่เราดูดไปดูดปริมาณน้อยมากๆดังนั้นคือมันอาจจะไม่ได้จำเป็นเหมือนกับว่าที่เราไปดูดลดสัดส่วนถ้าดูดลดสัดส่วนแบบนั้นน่ะอาจจะจำเป็นต้องพักเป็นเดือนครับแต่ว่าอันนี้ผมว่าหายเจ็บเราก็สามารถเริ่มวิ่งเหยาะๆได้ผมว่าสักอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อะหลักๆเลยครับหลังจากเติมไขมันเราจะเลี่ยงพวกความร้อนครับความร้อนที่ว่าเนี่ยเช่นซาวน่าครับทำอาหารหน้าเตาแบบไฟลุกแบบผักบุ้งไฟแดงอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าการพวกเหมือนออกกำลังกายทำให้เหมือนมี temperature ในตัวที่ค่อนข้างสูงขึ้นอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นผลโดยตรงมากนะยกเว้นว่าแบบเล่นโยคะไฟในซาวน่าอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะเป็นผล